สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับผมทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราใช้แค่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในการทำเงินนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำแบบไหนอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็พิมพ์ตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยโอเคนะครับสำหรับแอปที่ผมจะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ที่จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า HappyWiFi นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีโดยไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับสามารถดูตามขั้นตอนแล้วก็สมัครทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำแต่ละเมนูในการใช้งานแล้วก็ในการทำเงินรวมไปถึงวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมด4เมนูนะครับผมก็ให้เรากดเข้ามานะครับในส่วนของขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรานะครับกดมาที่เมนูของฉันนะครับเมนูที่4พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดคำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้ก่อนเลยนะครับในการกรอกรหัสเชิญหรือว่าในการใส่ ID คำเชิญของเพื่อนเพื่อที่จะรับ 3,000 เหรียญตรงนี้เนี่ยถ้ามี ID ของเพื่อนหรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้แต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะครับผมก็ตามความสมัครใจนะต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่1ในส่วนของหน้าหลักนะครับการทำเงินของแอป HappyWiFi เนี่ยทำอย่างไรนะครับก็ตามชื่อเนาะเป็น Wi-Fi นะครับในการใช้งานเนี่ยก็จะมีการทำภารกิจต่างๆด้วยนะครับแล้วก็การรับในส่วนของจาก Wi-Fi เป็น Wi-Fi เท่านั้นนะครับไม่ใช่อินเทอร์เน็ตมือถือนะให้เราดูที่เมนูหน้าหลักตรงนี้นะครับก็จะมีเหรียญทองขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นการเก็บคะแนนเหรียญทองเนาะให้เรากดรับเหรียญทองตรงนี้เลยนะครับในส่วนของเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้เลยนะครับผม56เหรียญแล้วแต่ว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็กดรับมาเลยนะครับผมสามารถรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนะครับแล้วก็กดรับแบบนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมให้เราดูที่แท็บเมนูตรงนี้นะครับจะมี4เมนูนะครับผมอันที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยก็คือจะหมุนได้ตั้งแต่20คะแนนนะครับจนถึง 10,000 คะแนนเลยเราก็กดจับรางวัลฟรีได้เลยในการจับรางวัลฟรีตรงนี้นะครับผมเราจะได้รับ 50 คะแนนนะครับผมแล้วแต่ว่ามันจะสุ่มให้เราเท่าไหร่นะแล้วก็หมุนให้ครบ 10 รอบได้เลยนะครับวิธีการหมุนก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูที่ถุงสีแดงตรงนี้นะครับผมในการทำภารกิจตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการลุ้นรับคะแนนครบ 100,000 คะแนนก็ประมาณ 20 บาทกดรับตอนนี้ได้เลยมีสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับเราก็กดชิงโชคตรงนี้ได้เลยภารกิจนี้นะครับมีระยะเวลาถึง 24 ชั่วโมงนะครับถ้าหากว่าเราหมุน 4 ครั้งแล้วยังไม่ครบ 102 คะแนนตรงนี้เราจะต้องทำการชวนเพื่อนให้มาช่วยเราในการทำภารกิจนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่ชวนก็ไม่สามารถทำภารกิจตรงนี้จนสำเร็จได้นะนี่ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเวทมนต์นะครับในการชิงโชคนะครับ5ครั้งลุ้นรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็เงินรางวัลนะครับผม 1,700 บาทรวมไปถึง iPhone 14 ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะที่จะได้อันนี้นะครับผมแล้วก็เงินรางวัล 1,700 เนี่ยน่าจะไม่ได้ง่ายๆนะครับลองเข้ามาเล่นดูต่อมานะครับผมในการเล่นบัตรขูดรับเงินฟรีนะครับในการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเข้ามาขูดบัตรลุ้นรับเงินฟรีได้ถ้าหากว่าเราเจอถุงเงินสีส้มตรงนี้6ใบนะถ้าไม่เจอครบนะครับเราก็ได้รับในส่วนของเหรียญทองไปเก็บสะสมแทนนั่นเองวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เล่นไม่ยากนะครับลองเข้ามาเล่นดูได้เลยต่อมานะครับผมก็จะมีรางวัลนะครับจากการเช็คอินล็อกอินนะครับถ้าเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราก็อย่าลืมกดเช็คอินทุกวันนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันเพิ่มเติมนะในการเช็คอินนะครับถ้าเราเช็คอินต่อเนื่อง 30 วันเราจะได้รับเหรียญทองถึง 30,000 เหรียญเลยนะครับก็กดเช็คอินทุกวันได้เลยนะครับอันนี้เล่นง่ายๆนะครับไม่ยากนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมหารายได้นะกดเริ่มเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยแนะนำให้เราเล่นเพื่อที่จะรับเหรียญทองในเกมเท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลหรือว่าเงินรางวัลที่เขาแจ้งในการทำภารกิจตรงนี้นะครับอย่ากดรับเด็ดขาดเพราะว่าเขาจะชวนให้เราเข้าเว็บพนันหรือว่าในการลงทุนนะอย่ากดเข้าไปทำเด็ดขาดนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับอันที่2ก็น่าจะเหมือนกับอันแรกนะครับผมสำหรับการเล่นเกมหารายได้เนาะต่อมาก็จะเป็นเมนูนะครับเกมแบบโต้ตอบนะครับอันนี้กดเข้ามาสำหรับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับให้เราเล่นเพื่อรับเหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับเงินรางวัลอื่นๆที่เขาแจ้งเรานะครับอย่ากดรับเด็ดขาดอย่างเช่นอันนี้ครับยินดีด้วยนะครับกับชัยชนะแล้วเขาก็จะให้เรากรอกเบอร์ wallet กรอกเบอร์มือถือนะครับเราไม่ต้องกรอกนะเดี๋ยวเขาจะดูดเงินเราไปนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นวงล้อนะครับผมอันนี้ก็แนะนำไปแล้วนะในการทำภารกิจนะครับสำหรับของรางวัลอื่นที่เขาแจ้งจากการเล่นเนี่ยอย่ากดรับหรือว่าอย่ากดกรอกข้อมูลใดๆนะให้เรารับคะแนนในแอปนี้เท่านั้นนะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับรับ200เหรียญนะครับกรอกรหัสเชิญรับ 3,000 เหรียญเนาะใครที่ยังไม่ได้กรอกก็เข้ามากรอกกันได้นะครับสำเร็จภารกิจช่วยเหลือ1ครั้งนะครับผมแล้วก็ร้านค้าเวทมนต์บัตรขูดนำโชคนะครับการดาวน์โหลดแอปและทดลองเล่น2ครั้งนะครับคลิกโฆษณาเพื่อรับรางวัลเหรียญทองนะครับแล้วก็รับชมวิดีโอ นะครับลากขุมทรัพย์ ดื่มน้ำสร้างรายได้นะครับ ก็ลองเข้ามาทำดู ตรงนี้ทำได้หมดเลยทุกภารกิจนะครับ ตามนี้เลยนะ เมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเรานะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อนะครับก็จะได้รับเหรียญทองตามนี้เลยนะครับ กดรับได้ทุกๆ 20 นาที รับรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำการเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับนะครับ กดชวนทันทีนะครับ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ได้เลยนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองเลยนะครับ ว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ลองไปทำดูได้เลยนะ ต่อมานะครับผมเรามาดูที่วิธีการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet กันนะครับ ในส่วนของเมนูที่4นะครับของฉันเนาะแล้วก็กดมาที่คะแนนเหรียญทองของเรา ในการถอนเงินนะครับมี 3 ช่องทางให้เลือกนะมี True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์มือถือ ในการถอนเงิน True Money Wallet 10 บาทเนี่ยคุณจะต้องมีเหรียญทองนะครับอยู่ที่ 50,000 คะแนน แล้วก็ 100 เพชรในการถอนเงิน 10 บาท ทุกรายการถอนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้นะครับขอแค่เรามีเหรียญทองครบตามจำนวนก็สามารถแลกเงินได้เลย 200 400 900 หรือว่า 1,600 บาทตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการถอนเงินได้เลยนะครับก็ลองทำดูได้นะครับผมแอปนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็กรอกเบอร์ wallet นะครับในช่องนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกรอกชื่อบัญชีนะครับกรอกแค่เบอร์ wallet ใช้เบอร์ไหนก็ได้ใครที่ยังไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับในการรับเงินตรงนี้ได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับจะใช้เวลาตรวจสอบ 1-7 วัน หรือว่าไม่เกิน 7 วันเงินก็จะเข้าที่บัญชี True Money Wallet เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นแอปนี้นะครับผมก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ วิธีการเล่นก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับไม่เสียเงินสักบาทเดียวในการใช้งาน ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ